พี่น้อง สาวเฉิ่มพ้ออีกแล้ว ก็สิมากินข้าวก่อน
อดเอา
สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
พ้ออีกแล้ว มาเบิ่งดูเนี่ย หัวตะเกิด
งามเลย
หัวตะเกิดพี่น้อง พันขายาว พันปากแหลม เห็ดน้อยเด้อค่ะ บ่แม่นเห็ดเฒ่า หัวตะอยู่ในใบไม้ สิได้นั่งเคลียร์อีกปะเนี่ย มาฮอดบ้านเมือปัวก้นเอาค่ะ หนูกิน เนี่ยพันเนี่ยเห็นปะ มันจะมักเป็นอันหยังก็
เชื้อรา
เชื้อรา
แต่ก็นุ่มๆ
แต่ว่ากันออกมามันเป็นรสหั่นนะ พี่น้องมาดูเนี่ย ขาเหนียวเหนียวเด้อค่ะ ขาเป็นเส้นเป็นเส้นก็จั่งเห็ดอันหยังก็ เห็ดเข็มทองเนี่ย
ไปไป
เพียเพียเพียไปเห็นไหม ไม่เตรียมตัว บานมื้ออื่น ซ้ำนี่มื้ออื่นนี่บานเกือบเฒ่าพุ้นแล้วน่ะ ขนอดขาวอัน 6-7 โมงเช้าก็ไคอยู่ กำลังบานงาม แต่ว่าคันฝนตกมื้อแลงบึดเดียวเฒ่า นี่ไปแบบนี้เลยนะ เห็นอยู่นี่ เห็นปะ เห็นปะ นิดนึง เนี่ย กำลังงาม น้อยนักน้อยหนาเด้อ ผู้ใดมาหาเห็ด บ่มืออาชีพ โอ้ บ่มืออาชีพซั่น บ่ดวง หรือว่าบ่ตาดีอีหลีก็บ่เห็นเห็ดอันพวกนี้ เพราะว่าเพิ่นใบไม้สูงละ พันขายาวๆ เพราะว่ามันต้องแข่งกับใบไม้ขึ้นมาโพแสง
นี่มียังหนามาอีก
ไก่มานี่นะ ข้อยว่าเหยียบได้แล้วบ่ดู
นี่เด้ ยังบ่เบิดอีก
ไหน เออบ่
นี่
เคลียร์ไปอีกก็พออีกนิดหน่อยว่า
เอานี่ก่อน ได้
ปวกขาว ขาวคักขาวแน่พวกนี้เนี่ย ดอกงามอีก ออกไหมพี่น้อง เพิ่นเอาอยู่ข้างๆ นี้ นี่ละ ผู้ใดมาก็ได้กินนะ เพิ่นว่านะ ว่าเพิ่นเก็บไปแล้ว มันมากลุ่มเดียวกันนะ เมื่อเช้าเนี่ย เก็บเอื้อยเก็บพี่เพิ่นไปละ เหลือน้อง
งาม
ดอกนี้ดู มันสิเต็มผลเนาะ ตายแล้ว โทรศัพท์แตกแล้ว บ่กินข้าวกินน้ำอีหลีนี่ก็สิ กับเห็ดกับหน่อไม้ตายคืนอีหลี เป็นหยังเป็นจั่งซั้นคนน่ะ โอ้ เจ็บเจ้าของละ
ดอกจูนเมืองนาน
เจ็บเจ้าของละเด้อ บัดนี้พี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่อยาก ตัวรู้ว่าสิเซาเก็บ จนเป็นวิน
ไป
โอ้ย พุ่นน่ะ หมู่เพิ่นอีกนะ
งาม นี่ครับ
เนี่ย อันใหม่ๆ ล่ะ
พุ่นเหรอ จุ่มพุ่น ไหน ขวามือ
นี่ มาแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องออกว่ะ โชคดี ย่างถืกป่อง ย่างถืกป่อง ย่างถืกหู โอ้ ขาวสะอาดบริสุทธิ์ เอาไปพลิกก่อน
หมุนเข้าไปเอา
ซื้ออีหลี
เจ้ามันไปทางนั้นพุ่น เข้ามา
เอาอีกก็
หลายดอกอีกดิ
หลายที่พุ่นน่ะ เขาต้องข้ามหัวขึ้นอีก
สีขาว
ปานเห็ดปวกขาป้อนะ ขาวสุดๆ เลยล่ะ เพิ่นได้หมู่หนึ่งอยู่ข้างๆ อันนั้น
เพิ่นไต่ครับเบิ่ง
คือสิบาท แต่ว่าอันหยังก็ คนบ่ไต่ก็หลาย เปลี่ยนสูตรใหม่ดิเนี่ยพี่น้องมื้อเนี่ย สาวเสริมซ้ำว่าเล่นเกมช้าเล่นแบบ เป็นโจทย์ผู้นี้แต่ละมื้อนะ มื้อนี้คิดว่าคนมาหลาย ไปเลาะขอกแล้วบ่ได้ คิดว่าคนเข้าขอก บำ กลาง เข้ากลางซั่น โอ้ย ลามไปอีกพุ่นนะ เอา อย่าหมดง่ายเด้อ ข้อยก็สู้เจ้าคือกันล่ะ
คันงามนี่เนาะ ขาน่ะ
ก็สู้เจ้าคือกันล่ะ เจ้าบานรถ มันบ่ต้องจูมดอก ค่อยๆ เห็นดี
พูดดิ ยาวไปพุ่น
โอ้ย สิฮอดใส่เนาะ
ไปเรื่อยๆ แล้ว
ไปฮอดใส่เนี่ย โอ้ พุ่นน่ะ แม่นบ่น่ะ บำขาวไปพุ่นน่ะอีน่ะ พี่น้อง ขาวเนี้ยเอาไปถึงก่อน มา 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 ยังบ่หมดอีก พุ่นน่ะ ใส่หรอ
เฮ้
เฮ้ย หมู่เดียวกัน แต่ว่าผสมกันออกเนาะ ถ้าว่าบ่เนาะ
แม่น
ผสมกันออกพี่น้อง ออกหม่องละเล็กหม่องละหน่อย
พุ่นข้างในพุ่นจังภาคเลย
โอ้ ดอกนุ่มๆ ต้นน่ะบำ
แม่น
ว้าย น้อง จังใดดี ข้อยตื่นเต้นแท้บัดเนี่ย ตื่นเต้น ข่อยหมดพลังเด้ น้อง ว้าย กำลังงาม
เต็มหมดเลย
สิยาวไปฮอดไส ก็สินั่งซองอยู่นี่คือกันตั๊ว คนก็เข้าหมดมือกันละ ไปดูย่างก็ได้ สาวเสริมว่า โอ้ย บำคืนหลังนะพุ่น เห็นปะ เดี๋ยว
งามครับ
ออก กำลังออก กำลังออก นั่งก่อน หมู่หนึ่งพี่น้องนี่ล่ะ เห็ดปวกขาวค่ะ หมู่เดียวกัน โอ้ งามเด้ กำลังออก กำลังออก เห็ดหลอก เห็ดมื้ออื่น เห็ดบานมื้ออื่น บานมื้อแลงนี่ผู้ใดมาไต่ บานโทโลเทเลเต็มหมด
นี่เอานี่ก่อน
เธอมาแต่ใส่ทางนี้
ฉันเห็นแล้วฉันมาซองมึงฉันเห็นมันล่มอยู่นี่
บ่แม่นเธออันหยังก็ เธอบ่เหยียบนะหรอบ่
บ่ฉันเห็นเลย
เดี๋ยวเด้อบ่พี่กดดันเพิ่น
ดอกงาม
ออกไปกระต่ายเห็ดบ่เหลือซะ นี่แม่นบ่
เอาเคลียร์ไป
งามนี่พี่น้อง
งามอยู่ดิ
ปวกขาวแล้วพี่น้องเนี่ยขาวสะอาดงามงาม
ว้าวโอ้ยจุ่มๆตรง
โอ้ยเห็ดตัวนี้คือว่ามันใหม่มาคราวนี้ นี่
ออกไปเบิดเลย
ดอกมันงามงามถึกมือข่อย
สองดอกนี้กัน
ตบปุ่นนะ มันปวกด้วยบ่เนี่ยพี่น้อง งามดี
เคลียร์ไปครับ
ดีเด้มุกดี มันไม่ถูกสูง
ไปเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์หาไป
ไปแบบนี้แล้วมันน้อยนะ น้อย นี่แค่นี้ป่ะโอ้แต่มีดเข้าไปนะ
ถือว่ากลุ่มใหญ่ใช่ไหม
อ้อมโผนอ้อมเยอะ มันมาจะปุ่นดูอย่าไม่เป็นอีกนะ
คนโอ้ขาน่ะ
ขานะพี่น้อง
ไม่ดอกเพิ่งออกไปเป็นสายใหญ่ยาวนี่เนาะ
ปวกขาวขาวปวกขาวมืออื่นมือหือปวกใหญ่ไปนะเนาะ
แม่นพี่น้อง
ยังลามมาพี่อีกอยู่โอ้หาดอกนมใหม่แน่พี่น้องหาดอกนมซอยนะคะ
ไป
เป็นพี่น้องมาพออีกหมู่หนึงนี่นางห้างเป็นไม่ได้กินดอก
แม่นเบิดอยู่หมู่นี่
โอ้ย
มันต้องมีหมู่เพิ่น
นางบานนี่สิหมู่จุ่มสิยากอยู่ดิแต่บ้านมีหมู่อยู่พี่น้องมาเบิ่งแบบโอ้คุณน่ะบานบานฮอดคุณ
จุดเด้
โอ้บานใหม่
บานงามไหมวะเมื่อเช้าเพิ่นบ่เห็นแล้วเนาะ
นี่ล่ะมื้อเช้านี่ซ้ำนี่มื้อเช้านี่แต่แบบซ้ำเฮาเก็บว่างั้นลูกซ้ำมันนั่นโอ้ยบอกหลานมาออกน้ำแน่มีบ่มีหลานบ่มีเต้มีเต้
พุ่นน่ะเพียใหญ่เอาอีก
หลายเยอะเก็บเอาคืออยู่ในสวนนี่ล่ะพี่น้อง ดู อยู่ทางยางเนาะ
แม่น
ทางยางกับเนี่ย นี่หาเห็ดให้พี่น้องอยากเห็นดีนะค่ะ ให้พี่น้องนั่ง มันต้นไม้ประมาณนี้ พี่น้องนั่ง นั่งจิกบึด มองเบิ้งได้ออกแฮงควรนั่ง นั่งซ่องค่ะ น่ะ เห็นปะ นั่งซ่องเขาจะเห็นยายไปเรื่อย พุ่นพุ่นเห็นบ้านน่ะ คันนั่งเขาจะเห็นเห็ดรถตะค่ะ หาเห็ดอื่นคือกัน ให้นั่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไป ไป
งามบ่
เก็บเลย
งาม
งาม
มันยาวไปบ่
คุณเนี่ยข้างหลัง
กำลังงาม โอ้ กำลังงามพี่น้อง โอ้ย นี่เด้ งามนี่พันธุ์เนี่ย พันธุ์อุ้ยทุยนี่ งาม เทิงเพิ่นดอกงามพร้อมนั่นเนาะ พันธุ์ใดก็ได้ คันสิว่าเพิ่นบ่เฒ่า บ่เฒ่าเพิ่นก็ยังบ่เว้า อ๋อ พันธุ์บ้านไอเหลี่ยนี่เนี่ย เต็มผล บ้านไอเหลี่ยก็ได้หลาย พุ้นน่ะ จุ่มก็มี โอ้ หมดแล้วไป
พุ้นน่ะ ใหญ่ข้างหลังไปอยู่
เออ มีข้างหลังไปอีก คือติดรถอีกแล้วดิเนี่ยพี่น้อง
นี่
เห็นรถเฮาปะ รถเฮาก็อยู่นี่แหละ เฮาก็ย่างไกลคือกันแล้วล่ะ อันนี้เฮาสิคืนมารถ เอาไม้แน่น่ะ
ใหญ่ๆ ไปอยู่ พุ่นปวกมันแล่นอยู่
เนาะ โอ้ ดอกงามต้นน่ะ เดี๋ยว โคโลอยู่
เบิ่งพุ่นครับ หม่องปวกแล่นนี่
ปวกก็มากินคืนบ่บัดนี้
บ่ เพิ่นต้อง มื้อใดปวกแล่นเพิ่นว่าเห็ดปวกออกอีหลีต้นมัน
ขวบขวบรถติ หมดสะเสริมไป ฟังแต่เห็ดปวก โอ้ ฟังแต่ปวกแล่นอีหลีเด้พี่น้อง บ่ได้เว้าบ้าเด้ ถ้าสิว่าสัญญาณว่ามาป่าล่ะ ปวกเริ่มแล่นแล้วนี่ ใกล้จะฮอดแล้ว เถิงก็เป็นฤดูเพิ่นพร้อมนั่นล่ะ
แม่น ไป นี่สองดอกสวยๆ ครับ
มีข่าวแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดเฮาที่บ้านค่ะ นี่ออกอยู่น้ำหัวนี่แล้วเพิ่นได้ เนี่ยเห็นปะ รถเขาอยู่นี่ โอ้ย
หมานอยู่
พุ้นน่ะพี่น้อง สองเข่งเฮาคือเก่า บ่แม่นสองเข่งละลาที่เพีย อันนี้มันสิเอาบ่บ่ เมือก่อนเนาะ
เมือก่อน เอาไป
พี่น้องอีกถุงหนึ่ง
ใส่ไว้ซั่นนี่
พุ้นน่ะ สามกะต่ามื้อนี้นะคะ เนี่ย แต่กะต่านี่ แหกหมานด้วยดอกเฒ่า จบสวยค่ะ ได้ดอกนุ่ม แล้วก็ดอกสวยเนาะเธอเนาะ
แม่น
มีแต่เห็ดขาว เนี่ย เมือซ่อมค่ะ เพราะว่าตอนอยู่ป่านี่เพิ่นก็โอเคอยู่ดอก เพราะว่าเฮาเมือซ่อม เฮาก็เทแน่ จับไปซ้ายจับไปขวากะ อาจจะแบบอันหยังก็
หัก
หักแน่เนาะ นั่นล่ะ ละหักก็บ่ได้ว่าดอก สะเสริมก็บ่ถิ่มจักอย่าง ทั้งขาทั้งกีบ สะเสริมก็ไปคั่นส้มหมด ไปบัดนี้พี่น้อง เมือพักก่อนเด้อค่ะ รอบบ่ายรอบค่ำเฮาก็ค่อยมาอีกก็ได้ สะเสริมจะพาพี่น้องหาป่าแบบว่าบ่เข้าเลิก คันยามค่ำน่ะเนาะ ถ้าบ่หมดพลังก่อนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ